ต้นนี้ต้นหนึ่งเป็นต้นไม้ที่คลาสสิกมากครับ สมัยก่อนมีราคาที่สูงมากก็คือเป็นกล้วยด่างนะครับ กล้วยด่างในที่นี้ก็จะเป็นกล้วยตานีนะครับ กล้วยตานีด่างนะครับ ดูลักษณะเทคนิคของความคลาสสิกนะครับ ก้านนี่ก็ด่างเห็นไหมครับ เนี่ยก้านด่างแล้วก็ใบก็ด่างสวยงามมาก แล้วเวลาพอเขาออกลูก ลูกก็ด่างด้วยครับ ลูกก็ด่างด้วย แล้วถ้าเกิดเป็น ต้นตานีเนี่ย ด่างนอกจากด่างแล้วเนี่ยใบเขาเนี่ยโดนลมโดนอะไรไม่ค่อยแตก เพราะฉะนั้นมันจะคงความสวยงาม เพราะว่ากล้วยตานีเนี่ยเขาใช้ใบเนี่ยเอามาทำใบสี แล้วก็ใบเนี่ยก็สามารถเอาไปทำเป็นทำขนมครับเขาจะนิยมใช้กล้วยตานี เพราะใบเขาจะหนา หนาแล้วก็ทนลมนั่นเอง แต่แตกต่างกับกล้วยน้ำว้าธรรมดากล้วยน้ำว้าธรรมดาเนี่ยพอโดนลมแรงๆก็แตกหมดแหละก็ทำอะไรไม่ค่อยได้ ครับ อันนี้ก็เลยเป็นกล้วยที่คลาสสิกของภาคกลางของเราครับ ก็มีราคาที่ค่อนข้างจะแพงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูต้นที่พิเศษอีกต้นหนึ่ง งวดหน้าเราก็ค่อยมาดูต้นใหม่กัน ต้นนี้มี พิเศษตรง ราคาแพง ต้นนี้นี่ถ้าเกิดสูงประมาณ 2 เมตรอยู่ที่ล้านบาทนะครับเขาเรียกว่าต้นกล้วยโนโนะนั่นเอง กล้วยโนโนะก็คือเป็นกล้วยนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมีความโดดเด่นอยู่ตรงที่ใบ ใบเนี่ยเขาจะชัดเจนเลยคือเป็นสีชมพูนะครับ ลักษณะคล้ายกับเป็นพวกแดงอินโด แล้วก็เรดฮาวาย แต่ว่า เทคนิคของรูปลักษณะของใบเนี่ยมันไม่เหมือนกัน เพราะนี้จะออกเป็นใบเป็นแบบหอก นะครับ ใบเป็นหอกบางทีก็ลักษณะบางอย่างก็เนี่ยครับ แล้วก็ที่โดดเด่นคือสีชมพูทั้งต้นเลยครับลำต้นก็เป็นสีชมพูใบก็เป็นสีชมพู นี่ราคาแพงก็ส่วนมากก็จะเอาปลูกไว้เพื่อประดับนะครับ เดี๋ยวขอเจริญพร